สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปทำเซตบิวเลือดนะครับ part ที่ 2 นะครับผม วันนี้ผมก็มาบอกสารภาพก่อนว่าผมพลาดของชิ้นสำคัญไปสำหรับเซตเลือดนะครับ ตัวเนี้ยมันถ้าเกิดเราปราบบอสเลือดตัวนี้ไปเนี่ยในคลิปเนี่ยเราจะไม่ได้ของชิ้นนี้ตลอดไปเลยนะครับ ก็เลยจะให้เพื่อนๆไปทำคลิปที่ได้หน้ากากขาวนี้มาก่อนนะครับ White Mask นี้มาก่อน เพราะว่าของชิ้นเนี้ยจะเพิ่มพลังให้เรามากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์วิธีทำให้เป็นลิงก์ของคนอื่นนะ พอดีว่าผมทำไม่ได้แล้วจริงๆ ต้องขออภัยด้วย นะครับผมวันนี้ก็จะพาไป หาหอก เลือดตัวนี้ตัวเดียวที่เอาไว้สามารถฟาร์มให้เราเร็วขึ้น แล้วก็โจมตีหมู่ได้ อันนี้เอาไว้ฟาร์มโดยเฉพาะเลย ผมหามาเพื่อฟาร์มนะ เดี๋ยวมี skill ของ River of Blood ครับที่ผมจะใช้ให้ดูนิดหน่อยว่า มันดีอยู่เหมือนกันที่แบบความเร็วแล้วก็ mana ที่สูญเสีย แล้วก็การโจมตีที่รุนแรงนะครับ ก็ยังจะน่าใช้อยู่นะในเซตนี้นะครับผม แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งปราบบอสเลือดม็อกนะครับผม อย่าเพิ่งปราบไม่งั้นเราจะอดได้หน้ากากขาวนะครับ ของนี้ครับ White Mask ครับผมนี่เขียนไว้บอกเลยว่า พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 10% นะครับ เป็นเวลา 20 วิ หลังจากที่ติด Blood Loss นะครับผมสตูติด Blood Loss เราก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ ในเว็บมีบอกไว้ แล้วก็ ของชิ้นนี้ครับยังเป็นของ S tier อีกด้วยครับ เป็นของที่เขาจะต้องใช้แน่ๆ ถ้าเกิดทำเซตเลือดนะครับ ผมเสียดายมากๆเลยที่ผมไม่ได้มานะ เจ้าตัวนี้ครับ ก็คือต้องไปปราบไอ้ตัวเนี้ย ที่มันเป็น NPC invade เข้ามา ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจอะไรเมื่อนานมาแล้ว ผมก็เลยตีตีไปแล้วผมก็ตายแล้วผมก็ไม่ได้มาปราบมันอีกรอบหนึ่งไม่งั้นก็คงจะได้ไปแล้ว เศร้ามากครับ โอเคครับ map นี้ครับ map ที่เราจะมาเนี่ย ผมรบกวนใครที่ยังมาไม่เป็นก็ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปลาดันนะ มันจะเปิดที่ฟาร์ม rune ให้มันที่เดียวกัน แต่ไปคนละทางนะครับ หลังจากที่ warp มาแล้วครับ ก็จากจุดพรนี้เราก็วิ่งตรงขึ้นบันไดไปเลยครับ นี่ก็ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะ monster เยอะมาก เดี๋ยวจะตายเอาซะเปล่าๆวิ่งลุยไปเลย วิ่งมาตามทางเรื่อยๆครับ ก็จะเจอเหมือนวิหาร แต่ว่ามันมืด ก็เลยต้องติดไฟให้หน่อยแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับ เรียบไปทางซ้ายเรื่อยๆครับ วิ่งไปตามทางผมเลยนะ จะได้ไม่หลงนะครับ นี่ก็ออกไปทางซ้าย แล้วก็มาทางขวาครับ ขึ้นมาด้านบน ข้างหน้าเราก็จะเจอจุดพักนะครับผม อันนี้ ไม่ไกลนะครับ หลังจากเปิดจุดพักแล้วก็วิ่งตรงขึ้นมาอีกครับผม ตรงนี้ก็ขึ้นลิฟต์ไปเลย บอสจะอยู่ด้านบนนะครับ แค่นี้เอง มาหา บอส Mohg Lord of Blood ไม่ยากนะครับ แต่ว่าก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่ากลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะมาที่นี่ เพราะว่ากว่าจะเปิดที่นี่ก็ต้องทำ quest พอสมควรเลยครับ ต้องชนะแม่ทัพลาดานด้วย แล้วก็ไปคุยกับ หนุ่มหน้าขาวอีกทีหนึ่ง หลังจากเข้ามาแล้วครับก็จะเจอบอส Lord of Blood ครับ ก็ผมเข้าไปสู้ครับ ก็สู้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเลเวลไม่เยอะพอ สู้ไม่ไหว คือตัวนี้บอสมันเก่งอยู่พอสมควรเลยครับ ผมต้องไปฟาร์มมาก่อนหนึ่งจะกลับมาชนะได้นะ โอเค ตายไป แต่ว่าตรงนี้ครับมี trick อยู่ด้านหน้านะครับ เราสามารถฆ่าบอสตัวนี้ได้โดยไม่ต้องสู้กับเขาเลย แต่ผมทำไม่ได้นะ ผมโดดอยู่ประมาณ1ชั่วโมง แล้วผมก็เลิกเพราะผมหัวร้อนมากๆ ถ้าเพื่อนๆใครทำได้ลองมาแชร์ให้ดูหน่อยนะครับว่า โดดกันยังไงหรือทำยังไง ก็คือปลดตัวเองครับ ของทุกอย่างให้น้ำหนักในตัวเราเป็นแบบเบาที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะต้องกระโดดข้ามกำแพงไปนะครับ ผมจะบอกจุดให้แต่ผมทำไม่ได้นะ ให้โดดให้ดูสักหนึ่งทีก่อน นี่ครับ ตรงบนที่มันเป็น รูปปั้นหินเนี่ยครับ เนี่ยเราต้องกระโดดไปตรงนี้นะครับ คือ ในอินเทอร์เน็ตเขาใน YouTube มันโดดได้อะแต่ผมโดดไม่ได้ก็ตามนั้นเลย <laughs> ใครโดดได้ก็มาแชร์กันด้วยนะครับ หลังจากไปเก็บเลเวลมาสักพักหนึ่งครับ ผมก็มาปราบบอสตัวนี้ครับ เพราะว่าผมอยากได้คาถามันจริงๆ เอาไปฟาร์มต่ออีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับชนะได้แล้วครับผมก็ หลังจากที่ชนะได้เราก็จะได้เกตรูนมาครับ แล้วก็ได้ตัว Remembrance นะครับตัวนี้ก็เอาไปแลกกับคุณยายกับ หน้า2นิ้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้คาถามาแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็ไปฟาร์มต่อได้สบายใจนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมกันมานะครับอันนี้ต้องขออภัยในหลายๆอย่างด้วยทั้งเรื่องคลิปที่ผมอัดมาคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับรอบนี้พลาดจริงๆแล้วก็ เรื่องของของที่หาให้เพื่อนๆไม่ได้เพราะว่าผมเรียงลำดับผิดเองนะครับอันนี้ก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ MONSTERBEAN ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ